หรือพระเอกสิงห์สวายน้องชายณัฐวุฒิพระเอกผู้นำทีม ขวัญใจคนเดินของพี่น้อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หัวหน้าคณะนะฮะวันนี้ออกดึกไปขออภัยนะฮะในท้องเรื่องเราเต็มสตรีมครับวันนี้ ถือว่าเป็นให้เกียรติท่านเจ้าภาพวันนี้ใจดีเหลือเกินครับท่านมีน้ำจิตน้ำใจ ให้รางวัลทั้งคณะตบรางวัลทั้งคณะเลย และกับข้าวก็เพียบเลย ขอไปครับ วันนี้พระเอกสวาย แหม มาสายหวานเถอะมาเล่นบ้านวังเลย
จากไอ้วายชลวัน มันวุ่นวาย คืนนี้เปลี่ยน มาเป็นไอ้วายบ้านวัง
โอ้โห นั่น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  แหมวอแหวนทั้งนั้นเลยหวายบ้านวังเออ
ไอ้วายชลวัน อะไรทำมันวุ่นวาย จะเปลี่ยนมาเป็นไอ้วายบ้านวัง จะเป็นวายอะไร ถ้าแฟนยังไม่หันหลัง ไอ้วายจะยังดังสะเดา ลิเกมากมายแล้วมาตายมามวย มันนี่เด็กยัง เห็นไหม ยังมาตายมามวย อะไรคนทนป่วยพ่อแม่
นั่นนะสิ
ใครจะเป็นจะตาย อย่างอะไรก็แต่ ไอ้วายจะยังไม่แก่และไม่เก่า
เออยังยังยัง
จะดับหรือจะดังก็ต้องหวังพึ่งดวง จะดับ หรือจะดัง ก็ยังหวังพึ่งดวง ไอ้วายอยู่ในช่วงโปรแช่ง
อืม
คนอะไรร้าย อภีให้แรง
อ๋อ
ผมยังไม่อยากตายแข่งอะไรกับเขา
อ๋อครับยังอยู่ ไม่ต้องรีบ
ไหว้แฟนที่มา และบรรดาพ่อแม่ ขอบคุณที่มาแรงเพื่อมาร้อง ขอบคุณพระอาตี ที่อติดต่อ ได้มาพบแม่พ่อพ้องเผา มารับอากลิ่นไอ หัวใจอบอุ่น อาได้มารับกลิ่นไอ น้ำใจอบอุ่น พี่ชายใจบุญรองสมบัติ
โอ้ท่านรองสมบัติ
อันนี้เสียเอแน่เลยเนี่ย
เสียเอใช่ไหมโอ้โห
ขอบคุณครับมหาเศรษฐี
เจ้า เจ้าของร้าน
เจ้าของ เจ้าของศูนย์อาหารปีกไม้เนาะ
สวนอาหารนะฮะสวนอาหารปีกไม้โอ้โหขอให้เจริญร่ำรวยครับ
อ้าวรับไหว้ซะอย่างนั้นน่ะ
เสียใจดี
เสียเอ
เสีย
จำผม บี ไม่ได้หรอครับเราอยู่ใกล้กัน เอ บี ซี
ไม่ใช่ตัวอังกฤษไอ้บ้าเขาชื่อเสียเอ
มานั่งตรงนี้ดีกว่าเหมือนเริ่มรายได้ดีแล้วพ่อ
อันนั้นนั่นนั่น ขอบคุณเสียเอนะครับโอ้โห
หลับไปนะเครียดอะไรหรือเปล่านะเกยหน้าผากอย่างนั้นนะ
คุณสายชนนะฮะ
มารับอากลิ่นไอ น้ำใจอบอุ่น จากพี่ ชายใจบุญรองสมบัติ
สุดยอด
อาท่านยังรักยังใคร และไม่ค้านไม่คาด ชื่อไอ้วาย ยังไม่ขาด ไปจากข่าว
ถูกต้อง
นึกถึงตลอดเลย
ครับผม พี่สมบัติได้จำได้เลยครับโอ้โหของสองหน่อแล้วมาบ่อยครับ
เฉิดฉายชูช่อ นะคุณพ่อชูชีพ
ครับ
ให้เฉิดฉายชูช่อวิญญาณพ่อชูชีพ บุญอะไรให้มารีบพระมารับ ก่อนพ่อจะไกล ไปไม่กลับ บุญอส่งซึมซับให้อย่าได้เศร้า ให้ไปสวรรค์
สาธุ
อายุชั้นเทวัง เป็นเทวดาและคอยดู
จะ
โอ้
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณ
นี่เห็นไหมครับ
ยิ้มแล้ว
ขอบคุณนะคุณแม่
มึงมากดดันพี่เขาหรือเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยนจากตังเป็นทองที่คอได้ไหมครับ
นั่น
เนี่ยแม่เขายึดติไม่อยากให้โลกร้อน
ขอบคุณครับ
ให้แล้วให้ซ้ำนำกลับมาให้ใหม่
ท่านรองสมบัติโอ้ขอบคุณท่านรองสมบัติมอบรางวัลให้มาด้วย
ขอบคุณครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ไอ้นี่ลืมบ่มมาหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยเงินไม่ใช่มะม่วงไอ้บ้าจะบ่มทำไมแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ให้ไปสวรรค์ พบชั้นเทวัง อายุเป็นเทวดาเฝ้าดู
สาธุ
สาธุ
ลูกหลานทั้งหลาย วิไลเลิศหลู ยืนยงคงอายุคงยาว หันมาวันทา
ครับ
อาขออาสาธุ ให้แม่บำรุงจงอายุอย่างยืน
สาธุ
ยอด
ให้ชุ่มช่ำช่วงโชด ให้แม่สดแม่ชื่นชั่วตราบอลับตื่นอลูกเต้า
ครับแม่บำรุงนะฮะ หรือแม่เม็ด
ขอบคุณพี่ชาย ชื่อสายชน
โอ้สุดยอด
กราบขอบคุณพี่ชายชื่ออาสายชน ยนลดาก็บุคคลที่สำคัญ
สุดยอด
ครับผม
ขอบคุณพี่ชาย และเจ้าภาพสายชน น้องยุลดาอีกคนอที่สำคัญ สามีที่สนิท เสียสมบัติพิชนัน ให้อยู่รักกันยิ่งกว่าเก่า
ครับผม
เสียเอร่ำรวย
ครับ
ชนลดาสวยหรูเขามีเงินให้กันไม่รู้แล้วกันเท่าไหร่
โอ้เงินเยอะครับโอ้
สมัครสมาน สวนอาหารปีกไม้
นั่นเลย
ลูกค้า มากมายรับมา
โอ้ปีกไม้ครับ
ไปกินมาแล้ว
ไปกินมาแล้วเหรอ
ที่ระยองที่ระยอง
เขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อคนละที่ขอโทษครับ
คนละปีกไม้ได้บ้าง
คนละที่ขอโทษครับ
คนละสาขาครับ
สวายวิงวอน อาเสียงอ่อนหวาน ขอบคุณ มาให้รางวัลนางวี
ครับ
อาสิบนิ้ววิงวอน อาเสียงอ่อนเสียงหวานสอจอฟิล์มยังไม่มาให้รางวัลนางวี
ยัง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 ไม่มา
ไม่ต้องให้ก็ได้
เอ๊ะ
แต่แค่ถ้าให้ก็ดี
อ๋อ
สุดยอดครับ
จะขอบคุณสิบที่กราบเท้า
โอ้
ให้ได้ไม่ต้องอั้นนะครับลิเกไม่ใช่หวยนะครับเราไม่อั้นนะฮะ
คนละแบบกัน
เราเต็มที่เลยฮะ
คล้ายกันใช่ไหม
ขอบคุณท่านรองสมบัติขอบคุณท่านเสียเอด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม เตียเอและคือสายชนนะครับเตียสายชนเนี่ย
ครับผมอ๋อคนเดียวกันเหรอ
เออ
อ๋อให้มาแล้วนะหลายร้อยนะครับหมดเวลาทำการแสดงนะครับลุกกันได้เลยนะครับ
มา
อืมครับ
ยังลูก
สายสายชนนี่เราสนิทกันมากเลยครับพี่สายชน
ยัง รู้จักยังไง
ก็เขาก็ปั่นไฟให้เราใช้ประจำ
คนชื่อ
คนละสายชนกันขอบคุณครับ
เอ่อคนชื่อสายชนสามารถจะเป็นคนดีฮะเออ
ครับคนภาคก็ชื่อสายชนครับ
<laughs> ครับขอบคุณมาก
อันนี้แล้วเรายืนลำอย่างนี้แล้วไม่เรียกเจ้าภาพแล้วใช่ไหม เออจะได้รู้ว่ามันหมดเท่านี้นะ
พอแล้ว รับบทหนุ่มใหญ่
จริงพี่
คนไกลย่าน
พี่นะ
ไอ้โตคนบ้านหบึงบวง มุ่งหน้าหาตังและสู่อย่างอสุดตัว
ใจพี่
หวังจะมีครอบครัวคลอเคล้า
มีพี่โต
ราตรีคู่มัน สัมพันธ์สมัคร รักกันนานมากอมายมัน
นี่
จะกลับ ไปวิวาง กับแม่ตาวันหวาน ชาชัก รักฉันจะเชา
ใช่แล้วพี่
ร้องไว เล่นไวแถมยังได้รางวัล
เป็นไง
ไอ้วายไม่มี หย่อนยาน ยืดยาว
รีบไปจะดีกว่า
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าในไลฟ์สดจะเริ่มถามหามณีแดงตัวสองไม่มาเหรอ ไม่มานะครับวันนี้
อ๋อไม่มาเหรอ
อุ้ยทำไมคนทักเยอะจังวะเนี่ย
ก็อย่างที่บอก